แล้วออกแล้ว รถเมล์ออกแล้วออกแล้ว รถเมล์มาหับเออ เด้รถเมล์ออกแล้ว เออ บุญพระป่า บุญพระป่า วัดบ้านนากุดจาน ได้มาฮอดแล้วในขณะนี้ คณะการนำ คณะการนำ
อ่าพระพามาฮอดแล้วยกมือสาธุเด้อเมทคำเมทคูณ อ่ายินดีต้อนรับบุญญาบารมีที่สถาญาติโยม อ่าเจ้าภาพเจ้าสัทธา อ่าพระเถระเถระจากนครไกรซ้อนพร้อมด้วยอ่าสถาญาติโยม อ่าเมทคำเมทคูณตนญาติโยมปัจจุบันนี้อ่าพระป่าสามัคคีก็ได้มาฮอดกลางเทิง
ลองถ่ายเลยได้ ลองถ่ายเลยได้ป่ะ จะจะซับไปไลฟ์สด <laughs> ไม่ได้ไลฟ์เลย
อ่าเนาะพี่น้องบ้านเฮา อ่าหลังจากแสดงแล้วเรียบร้อยแล้วก็กะเกียมเตรียมเอาเนาะ เออเอาฟางที่อยู่เตาหู้ขึ้นมาทั้งทึ่งหอแจกนี่แล้วเนาะ เออกำลังเอาดิกาเกียมให้ลูกเนาะ เออ อาจารย์แล้วเนาะ อ่าบุญกองพระป่าก็มาฮอดมาถึงแล้วเออ เออ อ่าเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา เอาเนาะหลังจากแห่ครบสามรอบแล้วเนาะ เดี๋ยวหนึ่งเนาะ
ที่งานบุญ ผ้าป่าสามัคคี เสริมบุญสร้างบารมี ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ตั้งกองผ้าป่าสามัคคี อยู่ที่วัดเพ่งโพไซยาราม บ้านสนามไซนาเหล่านครไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต มาในเวลานี้ปัจจุบันนี้เราก็ได้เคลื่อนกองผ้าป่า ต่อยอดผ้าป่าสามัคคี อยู่ที่
มาฮัก มาฮักแหกเซียว มาแหกเซียวฮักพอฮักพอแหกพอแหกแม่เนาะแหกเซียวสหาย ผมบ่หลายให้ตึมซ่องพี่น้องบ่หลายให้ตึมเซียวตึมสหาย อ้าวขอเชิญขอเชิญ
เอาพิธีท่านนาพระป้าถวายแล้วเนาะทางบ้านเฮานี้ก็ได้มีภาควันหนึ่ง เนาะแล้วก็ขอเชิญเชิญเด้อญาติพี่น้องทั้งอยู่เอ่อรุมอยู่ ห่างไกลเนาะและก็ได้มานี้กับพระท่านได้พาเมื่อแล้วก็ กรุณาขึ้นมาทั้งหัวแจกพีเนาะ เพราะว่าชาวบ้านชาวเมืองความโดยครูบาอาจารย์อยู่ในวัดเท่านี้เนาะก็ได้มีภาควันน้อยหนึ่งเพื่อผูกสายสัมพันธ์มัดแน่น ช่วงนี้
ยทานประเสริฐเทพเศรษฐโกห้องเจ้าคณะเมืองสองคอน ยทาน จิตจิตตธรรมโม ที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตพลซิม สาธุ พระเดชพระคุณพระอาจารย์ มหามุนีรัตน์วิสุทโธหัวหน้า ห้องการบริหารงานอปสแขวงหมด เอากะเอาน้ำเย็นๆมาถวายครูบาอาจารย์เด้อ มีน้ำส้มน้ำหวานน้ำชากาแฟก็ถวายได้เนาะตอนนี้ก็ยังรอท่าให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาออกตน
พุทธัสสะ สีสีสิตาภพรภวรเวนวิเศษอนิกาเตโสสยมังคะเรอนิกาสวัสดิความสุขะความสมัคคี ความเมตตาไมตรีก็จงมีแก่ท่านทั้งหลายพ้องครอบครัว อยู่สุขสำราญอยู่ยาเต่าตาต่อเต่าเข้าสู่ภริยา ทางบุตรีและบุตร ก็ให้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่า เพื่อนทั้งหลายอายุ มีสุขสบายสำราญลำเลิศอากาศแก้วเกิดกลางหงทั้งรีพุ่มแลไปน้อย อย่าได้กะก้อยจากกะสีวัง ก็ให้อย่ามีอายุยืน อย่าอย่าน้อยให้ได้หอยขอบเขายิ่งยาวนานมีผู้มูสัตตมาน อย่ามาบังเบียดขอให้เทพไทยปู ตานสองสรยัง ให้ลุงมาจงมาควันลานะพวกท่านทั้งหลายเขา คืนให้ใหญ่สูงลงมาโจมาควันเจ้าขึ้นให้มาใหญ่กว้างว่า เสียงสีมือนี้แม่น้ำมือมันนะ ให้เจ้ามันมาอยู่มานาเมืองตั้งกอดปากเอ็นให้เจ้ามันมาอยู่มันยิ่งกว่า แทนพาจวงพาจันให้เจ้ามาอยู่มันยิ่งกว่าลงเขาเขาใครละให้เจ้ามันแน่ ยิ่งมากกว่า เรียกมาเจ้าสามีในเจ้ามันอยู่มันยิ่งกว่า ดวงตะวันใสสองแจ้งมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีดี อามุตโส พวกเขาพร้อมกันมาตำลาบาสี วานาสิ่งที่โยกสิงใสตานามาตุอุปาณทาให้เจ้าให้โรคาและพญา ทางอุบาทจังไรทั้งวัดไอ อันนั้นยศยิงทุกตนจริง โอนตายตานเป็น ใหญ่ ทางโลกโลกว่าผู้มูจนมันจะมาได้มาเบียดได้มีจาสุมีผู้เกิดเกียรติส่อเสียดได้นินทายจะมี ปัญญาปัญญา ดังเจ้ามาโอสุดไอ้ท่านมีใจอุ่นใจเพียงนังปะเตเม สัพเพเตโรคาสัพเพเตปัญญาพระเปอุปตราวาตนานาโค
พาคำเอามือเข้าสู่
เด้อสู่ภาคขวัญฝังมือลงบ่เผาหงายเด้อโดยโดยเอาสันตุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัสสามิธัมมังสรณังคัสสามิสังฆังสรณังคัสสามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัสสามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัสสามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัสสามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัสสามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัสสามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัสสามิจตุสัพพทะสัพพทาสัพพโลคาวานิเสมณีวานิสปปวากิไกเลวัดไอกุกุกวานิเสมณีวานิสปกิไอมีกุกุกวานิเสมณีวานิสปกุโหปีกีงอนกุกุกวานิเสมณีวานิสปกอละตองปุตุกุกุกวานิเสมณีวานิสปตตนตเนื้อกุกุกวานิเสมณีวานิสปไกเหือนุนิกิงกูกุกวานิเสมณีวานาเสตอพน้อยตัวทองไอ้ให้กุกุกวานิเสมณีวานิสปนีวันทุนใหญ่เป็นทองไอ้สัตว์และไม่ควายกูกกวานิเสมณีวันนี้สปอลละไอตัวโตกับแกกูกวานิเสมณีวันนี้สปอลเลตัวโตหอยปังกูกกวานิเสมณีวันนี้สปอและงังและแม่กำเนิดกูกวานิเสมณีวันนี้สุไปเกิดอยู่บ้านนอกขันผู้เนื้อสามสี่มือสุยไรมาเต้าเอาสี่มือสุยไรมาเอากระจากระจาจาปิงมาตะวันตกนกกระนอนก่อนก็กำนักขอบเขียวเขียวไอ้ทาพิเตะมันสมสีเดกูจะจะพายาสาธุเออ
บ่ได้พัดพ่อบ่
เจ้าภาพและเจ้าสภาพพร้อมเพียงเพียงนากันสิบห้อยน้อยใหญ่เศร้าที่ของเฮาได้น้อมนำมาในกละเวลาวันนี้
เมืองเจ้า เมืองอาจพร ทางพวกคณะ จากทั่วประเทศแขวง
น้อมนำมาถวายในวัดพระวรรณารามนี้พระนี่แล้วก็เป็นเจ้าภาพและเจ้าศรัทธานำหน้า
พร้อมด้วยท่านสุกัน แม่วิไลวัน ก็แม่ตื่นแม่แม่คำสวัยเนาะ
ก็เลยน้อมนำมาถวายแก่พระพุทธแก่พระธรรมแก่พระสงฆ์และผู้ข้าเนี่ยและที่ได้ตั้งนา
และแม่เพชรขัน แม่น้อย
ออกตนญาติโยมเศร้าทุกทั้งหลายเลย
แม่คำมณีแม่ตื่นแม่ย่าวัดทุกท่านทุกคนเนาะ
มาผูกคอต่อแขนข้าจะมีผู้ใครตัววิเศษด้วยทานเด้อใคร
เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
ตั้งแต่ปูสังกสาญาสังกสีได้ถุยออกมาเป็นเส้นเส้นละครคำเส้นน้ำผูกคอไผ่เป็นสองใส่เส้น
สร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ อนุโมทนาบุญเด้อศรัทธาตนญาติโยมเนาะ เจริญพรเชิญเด้อศรัทธาญาติโยมเนาะ
อำมาเสิร์ฟพายแก้วเปิดสวรรค์ผู้ขายเป็นว่าผูกคอต่อแขน
ผู้ที่บ่ทันได้ กลับเนาะกลับขึ้นมาพวกเราบาสี
พี่ป้าน้องสาวบรรดาท่านการนำทั้งหลายตั้งที่ต่อไปท่านได้ปกครองบ้านในคอในเมืองคอปกครองให้เจริญก้าวหน้า
ผู้ขอตกแขนพวกเราบาสี เด้อ
พวกไฟฟ้าได้พึ่งได้อิงตั้งที่ที่ต่อไปนี้อายุวันนะสุขะพละตังเองกำอันยืน
เพื่อนเสี่ยวกันเนาะฮักแพงกันช่วยเหลือกัน ศรัทธาตนญาติโยมเนาะสร้างบุญสร้างกุศลก็ยังสิมีงานอีกทีนึงเนาะสิมีงานฉลองกุฏิเนาะงานฉลองกุฏิฉลองห้องน้ำเออฉลองกุฏิฉลองห้องน้ำเนาะศรัทธาตนญาติโยมเนาะเออ
ร่างกายเขาเยิงขึ้นยาฮะขึ้นให้ขึ้นดีก็เก่าดีก็เก่าก็มาโอมแล้วสะพอนสดที่บอดยำดีโศกโศกไม่จันทร์ ทางนี้แล้วในน้ำผ้าของเป็นโยม.